เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนห่างหายไปนานนะครับ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะ วันนี้เรากลับมารีวิวเลโก้อีกครั้งนะครับ และวันนี้ชุดที่เอามานี่เลยนะครับ อยู่ในชุด LEGO Movie สอง นะ ที่จะเข้าฉายนะครับในโรงภาพยนตร์เดือนกุมภานี้นะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือวันที่ เจ็ด กุมภานะครับ แล้วชุดนี้ก็คือชุดนะครับ เจ็ดศูนย์แปดสามหก นะ ชื่อว่าชุด Battle Ready นะครับ Batman and Metalbeard นะ ก็เป็นตัวแบทแมนนะครับ Metalbeard นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้ชื่อว่า Mad Dog แล้วก็ Star นะครับสี่ตัวแล้วก็เป็นฉากนะ ก็ถือว่าเป็น หนึ่งใน เป็นกล่องที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะคือในในชุด Lego Movie เนี่ยมันมีอยู่มารู้สึกจะ สิบสาม สิบสี่ แบบนะ เยอะมากออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ค่อนข้างไซส์เล็ก คือจะมีชุดกล่องเล็กกว่านี้อยู่อีกประมาณสักสาม สองสามกล่องนะเป็นลกกล่องประมาณเท่าๆนี้นะส่วนนี้ก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ ส่วนกล่องใหญ่ก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะ ส่วนที่เลือกอันนี้มานะผมว่าก็น่าสนใจนะคือมีตัวละครที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับอ่าแบทแมนนะ ใครที่ชอบสะสมแบทแมนนะก็ถือว่าเอาตัวนี้ไปอยู่ในคอลเลกชันได้นะครับ แล้วก็ตัว Metalbeard นี้ก็ดูน่าสนใจนะครับอ่ะ นี่ก็เป็น ด้านหลังกล่องนะ ก็จะมีเป็นฉากนะครับ เหมือนเป็นนี่เป็นแท่นน่ะใช่ไหมเป็นแท่นให้แบทแมนขึ้นไปนั่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Metalbeard และ Mad Dog นี่มันขึ้นไปอยู่ด้านบนเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยว เรามาต่อกันนะฮะกับชุดนี้คิดว่าไม่น่าเยอะนะ ชิ้นส่วนน่าจะราวๆสักร้อยกว่า สองร้อย ชิ้นประมาณนี้ครับ น่าจะต่อไม่นานสัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีก็เสร็จละนะ ไปเลย แกะแบบทำลายกล่องอีกเหมือนเดิมนะครับนี่ อ่ะ ก็มีชุดต่อๆนะครับ หนึ่งถุง สองถุง สามถุง แล้วก็ คู่มือ อีกหนึ่งชุดนะ ก็แบ่งเป็นชุดที่หนึ่ง สอง สามเลยนะครับ ชิ้นส่วนไม่เยอะอย่างที่ว่านะครับ มา เริ่มกันเลย เอาละครับต่อเสร็จแล้วนะฮะก็มีแค่นี้แหละนะก็จะมีนี่ครับนี่ The ตัว Star นะครับอ่า น่ารักดีนะแล้วก็ batman นะครับกับแท่นนะแล้วก็เจ้าตัว Metalbeard นะแล้วก็จะมีตัว Bat Dog นะมาดูแต่ละตัวนะครับ อันนี้นะแบทแมนก่อนนะครับอ่าก็จะอยู่บนแท่นนี้นะหยิบตัว fig ออกมาดูซิปึ๊บนะครับอ่าก็จะเป็นแบทแมนเนาะ นี่แล้วก็ ใส่ตรงนี้เสื้อคลุมนี้ตรงนี้ตรงบ่านี่มันเหมือนเป็นยางอ่ะเหมือนเป็นล้อยางนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชุดผ้าคลุมนะจริงที่ชอบนะของตัวแบทแมนนี่ก็ชอบไอ้ตรงนี้มันดูแบบเออบึกบึนดีไว้แล้วก็ตราสีแดงนี่ดูแบบเออโดดเด่นนะครับแล้วก็ ชุดของไอ้ตัวแบทแมนด้านในนะครับก็ เหมือนชุดที่เขาเรียกยังไงนะเป็นชุดรัดรูปนะที่แบบเสื้อแบบ เรียกอะไรแขนกุดนะครับเราโชว์แขนหน่อยนี่ก็จะดูแบบเป็นลุคแบทแมนแบบลมจริงๆเหมือนนักมวยปล้ำนะครับแต่ว่า มีตัวนี้อ่ะถ้าถือว่าสวยดีนะครับแบทแมนก็ ดูแปลกตานะครับก็มีหน้าตาแบบสองแบบแบบนี้นะครับแบบนี้นะแล้วก็แบบนี้อ่า ก็ใส่ไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฉากนะครับเหมือนเป็น คล้ายๆเหมือนออกแบบพยายามให้เหมือนคล้ายๆถ้ำค้างคาวนะผมว่าเนี่ยแล้วก็มีบันไดนะครับที่ให้ปีนขึ้นมานั่งแล้วก็ตรงนี้มีดาบนะตรงนี้ก็เป็น ปีกนะของค้างคาวครับตรงนี้มีลูกเล่นอยู่นิดนึงนะตรงนี้ที่ป้ายเขียนว่า you welcome เนี่ยแล้วก็จะมีสามารถหมุนตรงนี้นะหมุนแล้วก็มันก็จะ อะไรแบบนี้ไงโบกไปโบกมาอารมณ์เหมือนท้าทายอ่ะเออท้าทายท้าทายแบบมาเลยมาเลยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งชิ้น you welcome นี่ก็เป็น part screen นะก็สีสันสวยงามนะครับอ่ะ ด้านหลังนี้ก็เหมือนกับเป็น เป็น เป็นถ้ำนะ <laughs> แต่ว่าเอาเข้าไปอยู่ไม่ได้นะครับความสูงไม่ได้เนี่ยตัวไหล่มันสูงมากนะ อ่ะนะครับนี่ก็เป็นตัว แบทแมนนะจ๊ะอ่า ใส่กลับไปที่ แท่นเหมือนเดิมก่อนปึ๊บโอเค ถัดมานี่นะครับเจ้า Metalbeard นะมาดูไอ้ Mad Dog นี่ก่อน <laughs> Mad Dog ต้องบอกว่าไม่เคยดูเรื่อง Lego Movie ในภาคหนึ่ง <laughs> ไม่เคยดูนะครับก็อาจจะเป็นตัวละครตั้งแต่ภาคหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะออกเป็นแนวนักรบนะนี่นะครับชุดนี่เหมือนกับเป็นเสื้อกล้ามนะแล้วก็มีสายรัดนะครับแล้วก็นี่กางเกงก็จะ อารมณ์จริงๆแต่งตัวคล้ายๆพวกแบบหนังเรื่องอะไรอะแมดแม็กอะไรแบบนี้นะสไตล์แบบจะพังๆเถื่อนๆหน่อยครับแล้วก็มีเป็นหอกเป็นอาวุธนะครับก็อืม ก็ดูโอเคนะครับออกเป็นแนวนักรบ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบนะเออพอต่อเสร็จแล้วรู้สึกแบบเขาเรียกไงนะเปิดโลกทัศน์ดีอะมันแบบ เป็นการดีไซน์ที่แบบเออมันแปลกแหวกแนวดีนะไอ้เจ้าตัว Metalbeard นะครับก็นี้ก็จะเห็นว่านี่ครับขานะครับเป็นขาเป็นปูนะก็จะมีตัวที่ นี่ ตรงนี้เป็นดาบนะครับสามชิ้นนะแล้วไอ้นี้มันเป็นมันเป็นเป็นค้อนที่เป็นเลื่อยนะครับแล้วก็ไอ้นี้เป็นขาแบบโจรสลัดนะครับซึ่ง Metalbeard นี่อันนี้ครับเป็นหน้าโจรสลัดนะหมวกก็สวยอะชอบไอ้ตรงนี้นะครับที่เป็นผู้ตัวนี้นะเป็นสีแดงแบบสะท้อนแสงนะครับแล้วก็มีลายกระโหลกนะ หน้าตาก็แบบโจรสลัดนะครับตรงนี้ก็ มีเนี่ยตะขอด้วยนะเหมือนเป็นมือตะขอนะแล้วอาวุธตรงนี้ก็เป็นดาบอ่าดูด้านหลังนะด้านหลังก็มีเป็นเสากระโดงนะมันเป็นเสากระโดงเรือไงอ่านี้ก็สามารถ พับเอนได้นะพับเอนได้นะพับเอนได้หลายทิศทางนะก็เอาตัวเมื่อกี้เอาตัว Mad Dog ใส่ไว้ในนี้นะครับแล้วก็ ตรงด้านหน้าของตัว Metalbeard เองนี่ก็คือ Metalbeard ก็คือเคราครับเคราเหล็กนะเครา beard เครานะครับ Metal ก็คือเหล็กนะเคราเหล็กนี่ก็เป็นเครานะตรงนี้ก็เป็นหีบสมบัตินะจะเห็นว่านี่มีรูกุญแจอยู่นะเพราะงั้นก็มีลูกเล่นในการเปิดได้นี่ครับเปิดออกมาก็จะมี ที่ให้มาก็เป็น <laughs> เป็นไส้กรอกกับ กับกระดูกนะกระดูกหมา <laughs> ไม่รู้ว่ามันเอามา ดูไหมไอตัวนี้ดูเท่ๆนะเปิดออกมาเจอไส้กรอกดูกลายเป็นดูไม่เท่นะครับแต่ว่าชอบนะตัวนี้โอเคเลยนะครับ Metalbeard ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวชุด Lego Movie สอง นะฮะ เจ็ดศูนย์แปดสามหก นะ Battle Ready นะครับ Batman and Metalbeard นะตอนแรกแกะออกมานี่คือ อยากได้ตัว Batman นะต่อไปต่อมาเฮ้ย Metalbeard มันเจ๋งกว่าเว้ยนะครับก็ถือว่าเป็นชุดเล็กๆนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณตัวนี้ถ้าจะไม่ผิด เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ถือว่าไม่แพงมากเน้นที่ตัวละครนะชิ้นส่วนมันคือมันไม่ได้เยอะไงเพราะมันจะมีตัวละครนะมีแบทแมนมีไอตัวพวกนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับตัว minifigure หรือ character ผมว่า Metalbeard ผมว่าโอเคนะถ้าใครไม่มีนี่น่าจะหาไปสะสมนะตอนต่อนี่เรารู้สึกแบบเออมันมีอะไรแบบแปลกใหม่ดีนะต่อมาเสร็จแล้วมันก็เท่ดูแบบไม่ซ้ำซากจำเจนะก็ถือว่าแนะนำนะครับสำหรับชุดนี้นะ Battle Ready Batman and Metalbeard นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ แฟนๆนะครับก็อาจจะขอโทษนะครับช่วงนี้งานเยอะนะเยอะมากนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปนะก็ต้องขออภัยนะก็จะพยายามจะลงให้บ่อยขึ้นนะครับรักกันชอบกันอย่าทิ้งกันนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับบ๊ายบาย